สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผม markfinal จะมาสาธิตหรือการลองเล่น DS และ three DS แบบเล่นหลายคนนะครับ ผ่านระบบไวเลสครับ ตอนนี้ก็กำลังลองเกม Smartbringer นะครับ จะเห็นได้ว่าเกมนั้นไปไม่พร้อมกันนะครับ เพราะว่า ฝั่งซ้ายนั้นเป็นเซฟเก่าของผมนั่นเองครับ ทำให้ตัวเกมนั้น มีการตั้งคำถามขึ้นมาครับว่าจะให้ข้ามเหตุการณ์หรือไม่ แต่ผมก็ตอบช้าไป การดำเนินเรื่องเลยแบบ ช้ากว่าจอ ช้ากว่าด้านขวานะครับ จะเห็นได้ว่า ฝั่ง DS Lite นั้นแสงจะเยอะกว่านะครับ แต่ไม่ใช่เลยครับ ฝั่ง ดี เอส แอล เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ที ดี เอส แอล แอล Double L นั่นเองครับ ก็แสงเยอะกว่าแน่นอนครับ คือผมปรับให้มัน ไม่สว่างมากครับ เดี๋ยวจะอัดวิดีโอไม่ได้หรือถ่ายรูปไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็เรื่องก็ดำเนินไปเรื่อยครับ เรามาดูซิว่าเนื้อเรื่องนั้นเขาบ่งบอกถึงอะไรบ้าง ชัดเจนครับ เวลคันโตดินแดนทางใต้ ไกลออกไปจาก อะไรไม่รู้อ่านไม่ออกว่ะ ผมลืมกด กด กดพร้อมกันนะเรื่องจะดำเนินพร้อมกัน มันให้อ่านเอง ผมก็งงตั้งนาน ปั๊บ พร้อมกันนะครับ มันให้กดไปเรื่อยอ่ะมันกดไปกัน กดไปกดไปกดเร็ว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 อยากเล่นอยากเล่น เบรกไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้มันเล่นก่อน อ้าว ตัดเข้ามาอีกรอบครับ ก็ได้บทที่หนึ่งแล้ว อ่านไม่ทัน สาวน้อยอะไรสักอย่างนี่ครับ มันจะเล่นได้จริงไหมเนี่ย อัดเสียงเต็มครับ นี่คือพี่เอกของเราครับ เดี๋ยวฝั่งซ้ายผมข้ามไปก่อนแล้วกัน ข้ามฉากในเรื่องไปดูฝั่งขวาครับ เกมนี้เป็นโซมาบิงเกอร์ภาษาไทยครับ แปลโดยทีมงานเก่งฮอตครับ มันจะเล่นแรงกันได้ไหมเนี่ย เวลาปาไปสามนาทีแล้วสำหรับคลิปนี้ สองคนนี้เขาตื่นสายครับ เขาก็เลยต้องรีบมาครับ นี่ก็เป็นทีมที่รอพวกเขาอยู่นั่นเอง กดสตาร์ทรัดไม่ได้นี่สิ อ่ะ เริ่มเกมเลยตรงนี้ครับ เริ่มยัง โอ้โห ฝั่งซ้ายคือรัดตอนไปนะครับ ฝั่งขวานี่ก็กำลังพูดคุยกันอยู่ นี่เป็นหัวหน้านะครับ มีการสอนเล่นเบื้องต้นนะครับ เพื่อความเข้าใจของแต่ละคน อะไรเอ่ย กด A ไอคอนเหมือนในรูป ไม่ ไม่พูดแล้วกันครับ เริ่มเกมเถอะ เริ่มไม่ยังอ่ะ เฮ้ย เรียนไปสองอันไหม สีขาวมันจะได้ดูยังไม่ใช่สีขาววะ มา เริ่มเกมกันแล้วครับ ตูมตูม ถึงรูขุมขนกันเลยทีเดียว เฮ้ยว่าไงน้องสาว ไว้เปล่าไปนี่ ตีนดิ เฮ้ยลืมเปิดเสียง เสียงมันตีเนี่ย สรุปว่าเล่นสองคนได้นะครับ อืม จะไม่มีคนเล่นด้วยผมคงมือไม่ไหวอ่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับการรีวิว DS และ three DS แบบเล่นหลายคนนะครับ หรือเล่นหรือเล่นแบบไวเลสนั่นเอง